ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เจนีวา ที่วอชแลนด์ ก็วันนี้ก็มีงาน เปิดโรงงาน ให้ทุกคนเข้ามาได้สัมผัส อันนี้จะเป็นโรงงานผลิตนะครับ กลไก ของ Franck Muller แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงงานผลิตหน้าปัดแล้วก็ชิ้นส่วนเล็กๆต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ กลไกที่ค่อนข้างที่จะ complicate แล้วก็ วกกลับมาด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของโชว์รูม นี่คือโดยรอบของโรงงาน เนื้อที่กว้างใหญ่มากครับ แล้วก็ ส่วนของโชว์รูมก็จะมีนาฬิกา เยอะแยะมากมายเลยครับ หลายร้อยหลายพันเรือน อันนี้คือส่วนของตึกแรกตึกเก่าที่เป็นตึกเริ่มต้น ปัจจุบันจะเป็นออฟฟิศ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องอาหารห้องจัดเลี้ยงทานข้าว ซึ่งปัจจุบันย้ายมาอยู่ตรงนี้ ครับ นี่รถรับส่ง ลิมูซีนรับส่งตลอดเวลา นี่ก็จะเป็นส่วนของอีกแบรนด์หนึ่งคือ Custos ซึ่งเป็นแบรนด์ลูกของ Franck Muller ไว้ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดู เรื่อยๆนะครับ